ไปเกาหลีโดนเต้ยพงศกร ตกเข้าด้อม GOT seven หรือเปล่า
อ๋อใช่
เดินได้ไหม
อ่ะมันยังไงมันยังไง
คือ
เมาส์คอยมือไหล
ล็อกแรกปะแววตาล็อกแรกปะ
ทนทน
ไม่มีอะไรก็คือจริงๆแล้วอ่ะเห็นเต้ยเขาแบบคลั่งไคล้ไงเขาเป็นอากาเซ่ตัวจริงแล้วเขาเล่นละครกับผมด้วยก็เลยได้สัมภาษณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงก็แบบ เราเข้าใจแล้วว่าแบบการที่เขาแบบชื่นชอบมันเป็นยังไงแล้วเผอิญว่าเอ่อร้านร้านของคุณแม่น้องยุกยอมอ่ะคือแม่ผมก็ชอบศิลปินคนนี้อยู่แล้ววง GOT เซเว่น อ่ะผมก็เลยได้ติดตามไปแล้วแบบเขาน่ารักมากอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบได้ถ่ายรูป
แม่แม่ฟินเลยไหมแม่ฟินเลยไหม
แม่ฟินมากลูกก็ฟินไปด้วย
เราโดนตกด้วยไหม
ในวง GOT เซเว่น จริงๆก็มีชอบจริงผมก็ชอบแจ็คสันแหละเอาจริงแต่ว่าน้องน้องสาวผมอ่ะเขาก็กรอกหูผมเป็นประจำอยู่แล้วก็เรียกว่าใกล้ชิดพอสมควรแต่แค่ยังไม่ถึงขั้นของคุณคุณพงษ์เท่านั้นเอง
อ่า เออเป็นไงทริปนี้พาคุณแม่กับน้องไปเที่ยว
ใช่ พาแม่ไปอย่างเดียวก็ดีครับเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยไปเกาหลีเหมือนกันแล้วผมก็เป็นครั้งที่สองหลังจากคนดีที่ไหนก็เป็นครั้งที่สองที่ไป
หลังจากที่ติดตมรอบนี้ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วมีประวัติแล้ว
นี่เป็นว่าติดแล้ว
มีประวัติติดตมรอบแรกไง
มีประวัติไทยแล้ว
ถ้าเกิดติดรอบนี้อีกคือแบบ งอนนะเอาจริง
อ่าแล้วคุณแม่กับน้องคือรอด
เออ ใช่ใช่รอดครับรอด
เออเป็นไงแบบเหมือนคุณพาพาแม่เที่ยว
ใช่ครับก็พาแม่เที่ยวครับก็ happy เดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์ก็จะพาคุณแม่กับพาครอบครัวเที่ยวอีก
เห็นไปพบคุณหมอกันด้วยไปดูมา
ไปเติมอะไรกันเอ่ย
เติมอะไรกันมา
อ๋อก็ไปทำหน้าใสกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวนี้นะเล่นละครกับเด็กๆเราก็ต้องแบบ ต้องดูแลหนังหน้าตัวเองมากขึ้นอะไรที่ขี้เกียจขี้เกียจไม่ได้แล้วจากเมื่อก่อนแบบไม่เอาอ่ะไม่โบไม่ชอบต้องมีบ้าง
ต้องโบแล้วหน่อย
แล้วคราวนี้ไปไปไปปรึกษาอะไรบ้าง
ตรงไหนตรงส่วนไหนหน้าผาก
ไม่อยากจะพูด
ตรงข้างบนมันขยับได้ไหม
ขยับได้ขยับได้อย่าอย่าให้ขยับเลยมันเป็นมันเป็นย่นเดี๋ยวต้องมีบ้างเพื่อ รักษามาตรฐานของเราไว้ให้ดีที่สุดจริงๆไปอ่ะก็ไปทำไปทำเกี่ยวกับผิวหน้า ไม่ได้มีไม่ได้มีหั่นไม่ได้มีอะไรอืม
แล้วพอมันทำได้แล้วมัน success เราอยากจะแบบว่ายกเครื่องใหญ่
เดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวไปทำอีก
จริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น ตาโตเลย ไม่คิดว่าคิดว่าจริงๆที่ผมไปทำมามันก็ที่ไทยก็มีที่ทำอยู่ดีๆหลายที่เหมือนกันซึ่งซึ่งก็ใช้บริการอยู่แต่ว่าเป็นการเปิดโลกเหมือนกันเพราะว่าไปถ่ายรายการแล้วก็ได้ลองไปทำที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นนวัตกรรมของเขาอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่เอสมองเรื่องศัลยกรรมยังไงบ้างสำหรับตัวเราถ้าเราจะต้องถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆ
ศัลยกรรมหมายถึงอะไรหมายถึงศัลยกรรมยังไงเอาอย่างนี้ก่อน
ยกหน้ากระชับหน้า
โอ้ยเป็นเรื่องปกติ ผมผมมองว่าอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วยิ่งเราอ่ะอยู่อยู่ในวงการแล้วเราต้องแบบเอาหน้าออกไปให้คนดูเขาดูเราก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดให้คนดูเขาแบบเห็นเราแล้วมีความสุขไปนานๆเออ
ไม่อยากได้ยินว่าทำไมในทีวีไม่เหมือนตัวจริงอะไรอย่างงี้
มีมั้ยมีคนพูดอย่างนี้มั้ย
เขาจะชอบบอกว่าตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกอะไรเงี้ยผมก็แบบ ไม่รู้จะเถียงไงเลยอ่ะ
อ๋อหลักหลักฐานมันฟ้อง
เออเหนื่อยแล้วเนี่ยเออดีดี ทุกวันนี้ก็ต้อง ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็ผิวหน้าด้วยอะไรเงี้ยครับ
เพราะอย่างบางคนบอกว่าถ้ามีแฟนเด็กก็จะทำให้หน้าเด็กตรงนี้เรามองเห็นไง
ก็มองเห็นว่าก็คงต้องหาแฟนเด็ก
แล้วปรึกษาเฮีย
ดูหน้าเขาดิ
หน้าเขาเด็กลง
ใช่ไงหน้าแบบหน้าเด้งหน้าใสเลยอ่ะแบบ เออเขา เลียนแบบเดี๋ยวเลียนแบบ
แสดงว่าต้องหาแฟนเด็ก
แต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายสงกรานต์แล้วตั้งแต่สงกรานต์ที่แล้วสงกรานต์นี้แล้วก็ปีนี้ก็จะเลือกตั้งใหม่แล้ว
ได้ปะ พี่ๆไม่กลับบ้านกันเหรอ
เราเราเราผ่านสงกรานต์นู้นสงกรานต์นี้สงกรานต์ต่อไปแล้วก็จะเลือกตั้งกันใหม่แล้วด้วย
<laughs> อ่า
เราจะเมื่อไหร่เราจะมีแฟน
เรายังไม่รีบเรายังไม่รีบ
ไม่งั้นถามพี่บอยทำไมเราไม่ช่วยเขาหาแฟนให้อ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมเราไม่ช่วยหาให้เขาสักคนนึงอ่ะ
ผมอะแบบรู้ว่าเขาชอบแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันอยู่ที่เขาจะเขาแบบต้องถูกใจเขา
มันอยู่ที่เขาเขาจะเลือกหรือเปล่า อ่า
เออแบบไหนคนเขาจะได้เก็บถูก
เฮ้ยเฮ้ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมตอบให้เดี๋ยวผมตอบให้ อย่าไปถามมัน
แป๊บนึงทำไมเราไม่ไว้ใจเพื่อนเราอ่ะ
บ้าเพื่อนผมไว้ใจไม่ได้
เราเราเลิกรักนะพี่เกด
<laughs> ไม่มีไม่มีครับ ก็
ที่เราชอบ
อ๋อก็เข้าใจเราแล้วก็อยู่เราได้ง่ายๆสบายๆเป็นคนแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ทำไมทำไมครับทำไมตอนนี้เราถึงยังเลือกที่จะอยู่คนเดียวทำไมเราถึงยังคิดว่าเอ๊ะเรายังไม่มีแฟนดีกว่า
มึงกลับบ้านไปได้แล้ว
ไม่อยากอยากถามแทนใจ
อ๋อ
ทำไมครับเราถึง
ผม
ทำไมเราถึงแบบว่ายังคิดว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวก่อนดีกว่าแล้วทำไมเราถึงยังไม่มีใครทำไมคิดว่าอยู่คนเดียวมันดีกว่ายังไงครับ
คือผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมอะทำงานเยอะไงแล้วแบบต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาให้ใครถ้าเกิดว่า จะต้องมีเวลาให้ใครสักคนหนึ่งอะเราจะต้องพร้อมจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่า
ทำไมเราไม่เลือกที่จะรับงานน้อยลงแล้วก็แบบเพื่อมีใครสักคนครับ
เออเอาเร็วตอบ อ่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อ้าวก็ตอนนี้ที่ช่องให้ถ่ายละครไงก็เลยแบบว่าเออต้องถ่ายละครก่อน
ไม่แต่ที่ผ่านมาเราก็มีงานทำเราก็มีแฟนนะ
อุ้ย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  ก็เรียกว่า แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะเออ
ยังไม่แบบว่าเจอใครแล้ว
ยังเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จากคำถามนี่แหละ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมบอยปกรณ์เนี่ยนะครับไปบอกที่ช่องให้ว่าเอ้ย
กลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยว พี่ครับสงสารคุณเกสคุณเกสแบบละครเยอะไม่มีแฟนเลยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวส่งละครให้คุณเกสปีละเรื่องพอจะได้มีแฟนเอาไหมฮะ
ไม่เอาอยากทำงานครับผม
ยังไม่อยากเจอใครที่ชวนไปดูแมวที่บ้านใช่ไหม
อ๋อแมวที่บ้านก็มีเพื่อนๆแวะเวียนไปดูบ้างอ่าใช่ ไม่มีเลยมีแต่เพื่อนผู้ชาย อืม เห็นไหม
เห็นว่าแม่หาให้เราด้วย
ไม่ได้หาแม่ก็คอยบิ้วบิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าตาเลยเหรอ
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอะไรกันเนี่ยฮะ <laughs> อ๋อบิ้วเหรอ
รอบนึงก็ต้องมีคู่แล้วเขามีกันหมดแล้วไง
อืม
แต่ว่าคุณแม่คุณเนี่ยเคยเจอเจอคุณแม่ผมอะ
เฮ้ยคุณ ไอ้นี่นักข่าวสำนักไหนเนี่ย
อันนี้ถามลึกอยู่นะ
คุณสำนักไหนเนี่ย
แม่แม่คุณอะเคยเดินเจอคุณแม่ผมเนี่ยเขาคุยกันนะว่าอยากมีลูกสะใภ้อะ
เออ
อยากให้พี่เกดยืนยันตรงนี้ว่ามันจริงไหม จริงไหม
ตอนนั้นอะผมอะยังไม่มีตอนนี้ผมมีมาแล้ว
เออเอายังไง
อ่ะคำถามแรกคือจริงไหมที่แม่ถาม
มันเป็นเรื่องจริงครับผม ใช่วันนี้ผมกับแม่ก็ต้องคุยกันอยู่ว่าแบบเออยังไงว่าแม่อยากให้มีเมื่อไหร่ลูกพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็ตามใจเรา
อ่า
อ่าใช่
แล้วพอแม่ถามบ่อยๆเราแบบว่ามีแบบยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังเป็นโฟเดิมใช่ไหมว่าเออต้อง
จังหวะจังหวะเมื่อไหร่ที่มันได้เมื่อนั้นถ้ามันมีมันก็โอเคก็ค่อยว่ากัน
แม่แม่ยังโทรหาแม่ทิพย์ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้โทรแต่แม่เขาอ่ะเคยโทรหาผมด้วยเออ อ้าวเออจริงจริง
มาแล้วมันมาแล้วตรงนี้มันมันได้แล้ว
อ้าวคุณไม่รู้เรื่องใช่ไหม อ่ารู้รู้แต่ไม่มีอะไรแต่ไม่มีอะไร ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวงานหน้าก็ค่อยว่ากัน เออ